ฝั่งนี้นะครับไข่จ้องแดนใต้
หันไม่หัน
เว้อเว้อ
ฝั่งนี้นะครับไอ้มืดพัทยา
โอเคครับ
ไอ้ลำมวยอะไรของคุณเนี่ยเพลงลำมวยอะไรคุณ
ไอ้เหี้ยนี่เปิดให้ผม
โอ้
ลำมวยออกหมด
ส่วนวรโชติเป็นฝ่ายสีขาว น้ำหนักคู่นี้ใกล้เคียงกันมากแต่ห่างกันที่ส่วนสูง ไข่จ้องเดินทางมาจากแดนใต้นะครับ
ฝั่งของเกงดำครับ ตัวแทนจากคนภาคใต้ พัทลุง
แบบ ใครลืมทาโรออนบอกคุณหน่อย ไอ้เหี้ย เป้งยกที่หนึ่ง ตรงนี้ครับดูจาก footwork นะครับโดนต่อยเข้าท้องแล้วไข่จ้องครับ แล้วก็จ้วงเข้าไข่
ไปดูดิดูดิ
เฮ้ยเมื่อกี้โดนใคร
แป๊บนึงนะครับ
โอ้
ต่อยใครเฮ้ยกำลังก่อน
ใจเย็น
เขาต่อยไข่หมู
ใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นครับ ไม่ต่อย เอาครับนะครับแล้วเอ้ยไม่ต่อยครับไม่ต่อยท้ายทอยนะครับ
ต่อย
ไม่ต่อยเอาครับไม่ต่อยท้ายทอยต่อยอย่างมีน้ำใจนักกีฬานะครับชนหมัดชนหมัดก่อน เฮ้ย
เฮ้ยยาต่อยอยู่วะ โดน
เฮ้ยเฮ้ย
โดน เฮ้ย ย่า ย่า
แยกก่อนครับแยกก่อนครับอย่าท้องอย่าท้องอย่าท้อง
มวยใต้เอาตูดอย่างเดียว
พักยกพักยกจบยกแรกครับ
จัง เพราะเรามาเพื่อเป็นแชมป์เว้ย ไม่แค่สีผิวดำไม่ดำเหมือนกัน
ปนคาถา
พ่นน้ำก่อนพ่นน้ำก่อน
เยอะ
พ่นน้ำก่อนพ่นน้ำก่อน
เฮ้ยมึงมาแล้ว
พ่นพ่นพ่นเลยนักมวยเลยพ่นน้ำ พ่น พ่นนักมวย
มาไปยกที่สอง
เอาเพลงมาไหนเพลงมาไหน
เฮ้ยคุณ โกงคุณโกง
ย่า ขวา เท้าเสียบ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 
จังหวะนี้ครับ เป้งหมดยกครับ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 
มาเดี๋ยวพ่อลงน้ำมนต์ให้ลูก
กินบุหรี่กินลำทองเลยโอ้
เป้ง
ยกสุดท้ายแล้วครับของ คู่นี้
จังหวะนี้ครับ คะแนนเป็นวรโชตินำอยู่ครับ
เฮ้ยมวยสายก้มครับมวยสายก้ม
เราไปขับไปแล้วคุณไข่จังหวะนี้เบอร์ไหมครับ เบอร์ไหมครับ คุณไข่ไม่ให้ออกเลยนะครับจังหวะนี้นสชไม่ช่วยอะไรเลยครับด้วยเราไปขับอีกรอบนึงนะครับ เริ่มนะครับเริ่มมาจริงแล้ว Ladies and gentlemen และนี่คือไฟเพื่อการกุศลนะครับ ผู้ชนะในไฟนี้คือ วรโชติ
เฮ้ยกรรมการ มึงเปิดบอลดีกว่าไหม
คุณลง
มึงนั่ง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  มามึงนั่งมึงนั่ง
ให้น้ำ
มึงนั่งให้น้ำก่อน
โกงเหรอ
อันนี้กลืนอันนี้กลืนก่อนอันนี้กลืนก่อนอันนี้กลืนก่อน
โอ้ย
ยืดด้วย ย้อยด้วยยืดด้วย